ครับ คำถามนะครับซึ่งผมจะถามเป็นภาษากลางนะครับซึ่ง น้อง สามารถตอบได้ ทุกภาษาที่น้องถนัดนะครับ คำถามมีอยู่ว่านะครับอำเภอเชียงของ ถือเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองหนึ่งในจังหวัดเชียงราย คุณจะมีวิธีประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว ให้คนรู้จักอำเภอเชียงของได้อย่างไรครับ ทวนคำถามไหมครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อำเภอเชียงของถือเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองหนึ่งในจังหวัดเชียงราย คุณจะมีวิธีการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวให้คนรู้จักอำเภอเชียงของได้อย่างไรครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคำถามนะคะก็สำหรับดิฉันเองนะคะเป็นเยาวชนคนหนึ่งก็อยากจะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ เทศกาลนะคะเช่นประเพณีสงกรานต์ของเรานะคะก็เด่นอยู่แล้วเป็นของไทยอยู่แล้วอย่างเชียงของก็มีพิธีบวงสรวงปลาบึกใช่ไหมคะก็จะเป็นวันที่ 18 เมษายนของทุกปีก็มีคน รู้เยอะแยะอยู่แล้วนะคะก็ ดิฉันก็ จะ ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะแล้วก็ ช่วย
มองหน้าผมก็ช่วยไม่ได้นะครับ
ช่วยส่งเสริมนะคะประเพณีของเรานะคะเช่นบ้านของดิฉันเองนะคะก็เมื่อวานก็มีบั้งไฟนะคะบั้งไฟที่หาดทรายทองนะคะก็มีคนต่างจังหวัดเยอะแยะนะคะที่รู้เพราะว่าเป็นประเพณีของเราอยู่แล้วเราไม่ต้องทำอะไรมากค่ะแค่เราทำทุกปีนะคะ ชาวต่างจังหวัดก็มาชมอยู่แล้วนะคะค่ะก็ขอขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับน้องหมายเลข7ด้วยครับ เชิญด้านนี้เลยครับ
ต่อไป
น้องหมายเลข4นะครับนางสาวชมพูนิกสุริยกุลนะครับบ้านศพสมส่งเข้าประกวดครับ อย่างที่ผมบอกนะครับใช้ภาษาที่น้องถนัดที่สุดนะครับเป็นภาษากำเมืองนะครับหรือว่าภาษากลางก็ได้นะครับ คำถามมีอยู่ว่าครับในฐานะที่เราเป็นประเทศเพื่อนบ้านกับ ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ เราควรสร้างความสัมพันธ์ระหว่างชาวเชียงของกับพี่น้องสปป.ลาวนะครับอย่างไรบ้างครับ
ค่ะคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ดีคำถามหนึ่งนะคะ ก็ ในเมื่อเราเป็นเพื่อนบ้านกับพี่น้องชาวลาว ซึ่งมีวัฒนธรรมประเพณีและอื่นๆที่คล้ายๆกันนะคะ พูดภาษาก็เกือบคล้ายกันทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น การจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีทำให้สัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ อาจจะเป็นการจัดกีฬาเพื่อสานสัมพันธ์ก็ได้ค่ะ เช่น การแข่งเรือที่ได้แข่งเมื่อวานนี้ก็สามารถสานสัมพันธ์ได้ เพราะว่ากีฬาย่อมทำให้ทุกคนเป็นมิตรเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับรู้สึกว่าคำตอบจะเป็นที่ถูกใจนะครับสำหรับหมายเลข4นะครับต่อไปน้องหมายเลข1นะครับนางสาวอัชรานาติบครับบ้านวัดหลวงส่งเข้าประกวดนะครับ คำถามนะครับ ในฐานะที่คุณเป็นเยาวชน
ขอบคุณนะครับแมวสีชมพูจากบ้าน
ไทยคนหนึ่งนะครับ คุณสามารถสร้างประโยชน์และ มีวิธีการช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติ
ชมพูจากบ้านพระลุก
อย่างไรบ้างครับ
ขอแสดงคุณด้วยนะจ๊ะชมพู
ก่อนอื่นเลยนะเจ้ากล่าวสวัสดีคณะกรรมการ แล้วก็พี่น้องชาวอำเภอเชียงของทุกท่านนะเจ้า แล้วก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะเจ้า ในฐานะที่เกดเป็นเยาวชนคนหนึ่งนะเจ้า เกดก็มีวิธีที่จะ ส่งเสริม และก็อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ซึ่งเราสามารถทำได้อยู่แล้วก็อย่างเช่นวันนี้เกดก็ภูมิใจนะเจ้าที่เกดได้เป็นตัวแทน มารักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยของเขาแล้วอันดับที่สองก็คือที่เกดอยาก จะคือเกิดขึ้นก็คือ ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมและก็ทรัพย์สมบัติของสาธารณะเจ้า เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่คนรุ่นหลังได้เจ้าขอบคุณค่ะ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคำตอบของน้องหมายเลข1นะครับ และต่อไปเป็นน้องหมายเลข11นะครับนางสาวปรารถนาทาแกง
ชมพู
เทศบาลตำบลห้วยซอส่งเข้าประกวดนะครับ
ชมพู สีชม
คำถามนะครับคำถามมีอยู่ว่า คุณรู้สึกหรือมีทัศนคติอย่างไร ต่อการแต่งกายล่อแหลมของวัยรุ่นในสมัยปัจจุบันนี้ครับ
ก่อนอื่นนะเจ้าขอบคุณสำหรับคำถามเจ้า การแต่งกายล่อแหลมในปัจจุบันนะเจ้า เป็นสิ่งที่ย่าให้เฮาเสี่ยงต่ออันตราย โดยเฉพาะแม่หญิงเฮาเจ้า ฉะนั้นนะเจ้าการแต่งกายที่ดีเฮาจะต้องแต่งกายให้มิดชิดเจ้า อย่างเช่นประเพณีที่เฮา อย่างเช่นประเพณีสงกรานต์นะเจ้าการแต่งกายล่อแหลม มันจะย่าให้เฮาเสี่ยงหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างเจ้า ฉะนั้นเราต้องใส่ชุดหม้อห้อมใส่ชุดพื้นเมือง เพื่อที่จะให้เรา อนุรักษ์วัฒนธรรมของเฮาตัวเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณสำหรับน้องหมายเลข 11 นะครับ ต่อไปเป็นน้องหมายเลข 8 นะครับ นางสาวภัทรนันท์ฟูแสงนะครับ ส่งเข้าประกวดโดยเทศบาลตำบลเวียงครับ และคำถามนี้นะครับเป็น คำถามของน้องหมายเลข 8 นะครับ ในฐานะที่คุณเป็นเยาวชนในประเทศ กลุ่มสมาชิกอาเซียน คุณมีความพร้อมและเตรียมตัวอย่างไรบ้าง กับการรองรับการเปิดเศรษฐกิจอาเซียนในปี พ.ศ. 2558 นี้ครับ
คุณสำหรับคำถามนะเจ้าในตีน้องเป็นเยาวชนคนหนึ่งนะเจ้า อย่างแรกนะเจ้าตีน้องจะเตรียมพร้อมรับมือกับอาเซียนนะเจ้าก็คือ ภาษาทักทายเจ้า อย่างเช่น ภาษาของลาวพม่ากัมพูชาเจ้า ถ้าเฮารู้จักภาษานะเจ้าเฮาก็สามารถติดต่อสื่อสารหรืออู้กับภาษาประเทศอื่นๆได้เจ้าและอย่างที่สองนะเจ้าก็เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีของเขานะเจ้า ว่าเป็นจะได้เหมือนเฮาหรือเปล่าเจ้าขอบคุณเจ้า
เอาละครับ การตอบคำถามเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับสำหรับน้องทั้ง 5 ท่านนะครับ